ไอ้โจ๊กสตอรี่ บ้ามสวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ วันนี้ก้าวเข้าสู่วันที่ 24 แล้วนะครับ ก็มาอัปเดตเหมือนเดิมนะครับสำหรับเมื่อวานผมเองก็ติดภารกิจนะครับ งานยุ่งนะครับ ก็ไม่ได้ทำอะไรเลยสักอย่างแล้วก็ไม่ได้มาอัปเดตให้เพื่อนๆฟังเลย <laughs> เราเจอกันมันต้องมีการตัดต่อวิดีโอนิดหน่อยนิดหน่อยโอ้โหนะครับ ก็ก่อนอื่นต้องขอขอบคุณเพื่อนๆเลยนะครับ ที่ยังติดตามนะครับ เป็นแรงใจแรงเชียร์แล้วก็แรงแช่งด้วยหรือเปล่า <laughs> ก็ไม่แน่ใจนะครับ แต่ก็ไม่เป็นไรครับ อย่างน้อยก็ยังติดตามนะครับสำหรับวันนี้ผมเองก็ไปฟิตเนสเล็กน้อยนะครับ เพราะว่าผมรีบกลับมา ทำงานอะไรก็ว่าไปนะครับ แล้วก็วันนี้ มีเมนูพิเศษ เพราะว่าผมได้วัตถุดิบหลักนะครับ จากการสั่ง ข้าวมันไก่ 888 มากินนะครับ ก็มีน้ำจิ้มซองนะครับ เหลือไว้ 1 ซอง ผมก็แช่ตู้เย็นไว้ตั้งแต่เมื่อวาน แล้วผมก็ไปที่เซเว่นนะครับ ไปซื้อ เขาเรียกว่าอะไรวะ สันในไก่ CP มานะครับ ราคาอยู่ที่ประมาณ 28 บาทหรือ 32 บาทนี่แหละ ผมไม่แน่ใจนะ ราคา ก็เดี๋ยวจะมาทำข้าวมันไก่ให้เพื่อนๆดู พร้อม นะครับ ยังไงก็ฝากเหมือนเดิมนะครับ ก็ถ้าใครไม่มีเป้าหมาย หรือใครไม่รู้จะทำอะไร ไม่รู้จะเปลี่ยนพฤติกรรมไม่รู้จะทำอะไรก็มาออกกำลังกายเป็นเพื่อนกันเพราะผมออกคนเดียวมันเหงามาก มันเหงามากสุขภาพร่างกายจะได้แข็งแรงยา ไปดูข้าวมันไก่ก่อนอื่นหุงข้าวก่อน
ก็เหมือนเดิมครับ เช็ดตูดเล็กน้อย หุงข้าวนี้เผื่อไว้กินถึงเย็นเลย
ครับระหว่างรอข้าวสุกนะครับ เราก็ มาลวกไก่นะครับ <laughs> ทำข้าวมันไก่ไม่ลวกไก่ได้อย่างไรได้อย่างไรอ่ะ หม้อไงเนี่ย เป็นไงบ้างครับ หลังจากนี้เราก็มาตักข้าวเดี๋ยวผมจะเอาทำให้มันเนียนๆเลยนะ ตักข้าวใส่นี้ปุ๊บประกบเหมือนที่ร้านนะ ไปดูกันพร้อม นี่ ปุ๊บ โอ้โหใช่แล้วมาอยู่เมืองไทยสนุกสุขีแล้วมาอยู่เมืองไทย แต่ แต่แต่แต่ แต่ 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 <laughs> เป็นไงกันบ้างครับ เดี๋ยวเราลองมาโซโล่สักคำดูนะครับ กับข้าวไม่มันไก่ไก่ไก่เล่นเอาทั้งเหงื่อแตกเหงื่อแตก ลองมาทดสอบสักคำกันดู โอ้ช้อนกับบีบบีบเบียว รสชาติจะเป็นไง มาดู ตักยาก ทั้งไก่ทั้งข้าวนะ ร้อน น้ำจิ้ม888ครับที่เหลือมาก็โอเค แล้วก็ ข้าวนุ่มๆนะครับต้องขอขอบคุณแม่นวลจันทร์ด้วยนะครับ บุญเติมนะครับที่ มอบข้าวสารมาให้นะครับ พร้อมกับหม้อหุงข้าวมหัศจรรย์นะครับจากพี่ชายผม ใหม่ของผมนะครับแต่เก่าของพี่เอามาอีกสักคำหนึ่งไปก่อน ถึงแล้ว อร่อยจริง แล้ว no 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 สรุปได้ว่าเรียบร้อยดีครับผม ผมว่ามันตักข้าวเยอะไป อย่าลืมกินข้าวกันนะครับเพื่อนๆ